สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับผมมาพบกับแก้ว Joykinju Channel อีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกหม่องทุกบ่อนว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั่วโลกที่ติดตามรับชมแก้วอยู่นะขณะนี้พี่น้องวันนี้แก้วก็มีแนวอยู่กินมาฝากพี่ตอนหน่อยอีกเก่าพี่น้องนั่นก็เป็นตำถั่วพี่น้องตำถั่วลายหรือว่าถั่วปีถั่วไฮเนาะแล้วแต่อ่าแล้วแต่เพิ่นจะเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ละบ่อนเพิ่นก็เอิ้นบ่คือกันเนาะอ่าส่วนแก้วก็จะเอิ้นมักถั่วลายหรือว่าถั่วไฮนะฮะบักถั่วปีนี่แหละฮะสามอย่างคือกันนะแก้วจะเอิ้นมานี่นะครับแล้วก็มีใบบัวบกกินกับพี่น้องแล้วก็มีนี่เลยแคบหมู แคบหมูกรอบๆกินกับพี่น้องก็มีส้มซี้นเนาะส้มซี้นอ่าสักสองตอนเนาะพี่น้องแต่สิ่งที่มันขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวเนาะพี่น้องข้าวเหนียวต้องกินกับขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะใบบัวบกแก้ช้ำในสดๆเลยพี่น้องเนาะโอ้ยมาต้องโรยเม็ดกระถินในจักหน่อยเนาะพี่น้องบ่ได้โรยตอนตอนใส่จานบ่ได้โรยให้ไว้ไว้เลยนะพี่น้องเอามาโรยตอนตำแล้วตอนท้ายเพื่อที่ได้คุยเนาะได้คุยได้ร่วมกับกับกับพี่น้องนะครับตำถั่วถั่วลายใส่ปลาร้าหอมๆเนาะโรยด้วยเม็ดกระถินพี่น้องโอ้หลายคักเม็ดกระถินก็ดีเนาะเม็ดกระถินก็นั่งแกะเองนะพี่น้องลงทุนขนาดเลยเนาะอ่ะมาพี่น้องมาบ่ว่าหลายอย่างมาแซ่บๆแก้วพี่น้องเนาะข้าวเหนียวหากว่าแก้วกินบ่สุภาพหากว่าแก้ววาจาบ่สุภาพจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆพี่น้องเนาะก็จังไดก็ฝากพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ฝากเป็นกำลังใจกับแก้วได้ให้คลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องทุกท่านนะครับมาบ่หลายพี่น้องกินอืมแก้วตำใส่มะกอกมะกอกพี่น้องตำเองแคบหมูกรอบๆอืมผักขาดอย่างเดียวใบผักขะแยงน้องลืมใบผักขะแยงออกดอกออกดอกในช่วงเกี่ยวข้าวแล้วในช่วงนี้แหละพี่น้องเนาะมากินกับตำบักถั่วนี่เข้ากันคักเดะได้มันกินถูกถูกฤดูอ๋ออืม ตัวให้ตัวปีนตัวลาย สงสัยเม็ดกระถินลายไปบ่จัก ถ้ามีปิ้งปิ้งเขียด ปิ้งเขียดเขียดขี้คุยหรือว่าเขียดหมูพี่น้อง กินกับตำบักถั่วมีผักขะแยงแก็บแก้มโอ้ยเข้ากันคัก อืม กอก อืม ใบบัวบกสดครับ ผักที่มักกินบ่ จักสิมากินใบบัวบก ผักขะแยง แล้วผักก็เม็ก เอาไปบ้านๆเฮาครับ แล้วผักกาด ผักกาดหินก็มัก ผักชีลาว สงสัยใส่หมะกอกหลาย เดี๋ยวเคลียร์หาเอา อืม อืมไข่หมูกรอบเด้อ ต้องใช้เวลาเคี่ยวหน่อยจักหน่อย นี่เม็ดมันพี่น้อง เม็ดมันกินไม่ได้เนาะ <laughs> ว่าถ้ากินเบิดนี้ได้เลยแปลกแล้วเนาะ ปลาแดก ปลาร้าตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม ฉีกดู แคบหมูกรอบ อันนี้คือจะกินมันเป็นเพียงมะเขือส้ม ใส่ให้มันเป็นรสชาติครับแต่บ่ค่อยสุกมันก็เลย ปลาแดก พอดีอยู่พี่น้องพอดีอิ่ม <laughs> พอดีแซ่บบ่น้อยบ่หลาย อืม แซ่บครับพี่น้อง ตำถั่วลายเนาะกินกับแคบหมูมีส้มซี้นแล้วก็กินกับ ใบบัวบก เนาะพี่น้องแล้วก็ข้าวเหนียวคุยอู้แซ่บครับพี่น้องเนาะเอาสำหรับที่ ฝากพี่น้องไว้เนาะมากดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจกับแก้วนำเนาะหากว่าแก้วกินทรงโปรแมมหากว่าแก้ววาจาบ่สุภาพจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆสำหรับนี้สบายดีสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวไปล้าง ไปล้างจานพี่น้องมานี่ อันนี้ก็เอาไว้กินกับลาบต่อ